Boom, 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 boom. Ich schieß dich einfach ab. Leg dich einfach flach. Nimm dich mit zu mir. Steck dich in mein Haus. Boom, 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 boom.
ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม WarThunder อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ารถถังสัญชาติเยอรมันนะผม STURMPANZER สอง นะครับผมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะผมเพราะว่าผมก็ไปหาข้อมูลใหม่ทีนะครับเพราะว่าใน WarThunder เนี่ยมันเป็นชื่อย่อนะผม สิบห้า ซี เอ็ม หกสามสาม บี นะผมซึ่งผมก็งงนะครับว่ามันคือรถถังอะไรผมเคยเห็นคันนี้อยู่ใน World of Tanks นะผมเป็นอัตราจรขั้นอะไรผมจำไม่ได้แต่ผมเคยเล่นอยู่แต่อันนี้เป็น <laughs> น่าจะเป็นพิจฆาตรถถังแล้วล่ะถ้าปากกระบอกใหญ่ๆคันนี้ก็จะใหญ่เท่ากับไอ้ part ที่แล้วที่ผมอัพไปก็สัญชาติญี่ปุ่นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ มอมอเหมือนกันเลย เนี่ยดูปากกระบอกช่างงดงามจริงครับผม ส่วนประสิทธิภาพผมคงไม่ต้องบอกนะว่าความแรงมันคงจะต่างจากญี่ปุ่นขนาดไหน ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็เข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคแล้วก็เข้าสู่สงครามไปแล้วนะผมมา มาสู้กันที่แอฟริกานะผม ด่านนี้ผมก็ชอบเลยแต่ไม่รู้ว่าวันรอบนี้จะเล่นได้หรือเปล่านะ <laughs> ด่านนี้นี่โอ้โหตอนที่ผมเล่นสัญชาติญี่ปุ่นเนี่ยเก็บรัวๆแล้วด่านเนี้ย มันพื้นที่โล่งนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะถึกเท่าญี่ปุ่นหรือเปล่าเออผมอยากจะไปตรงหินก้อนนั้นนะนะ ก้อนเนี้ยก้อนเนี้ย เออมีศัตรูมาเอเราจะได้ดักยิงได้นะผมแต่ผมไม่รู้ว่าจะแลกได้เหมือนญี่ปุ่นไหมญี่ปุ่นนี่ยังพอโอ้ย ไวมากมาไวมาก เอาไงดีครับเราอยู่ตรงนี้นานไม่ได้ครับเนี่ยเพราะว่าโล่ง ถ้าเราวิ่งไปตรงหินโอกาสที่จะโดนยิงก็เยอะเหมือนกันเขาเขาจะยิงมาแน่เลยโอ้ยดีเพื่อนช่วยยิงให้ รอดตัวไป อืม ไม่น่าดันมาแค่คันเดียวนะผมว่า โอเคเพื่อน เรากำลังไปแล้ว B บนหัว B มี โอเค มาดูหน่อยสิ ไอช่องแคบตรงทาง C จะมีหรือเปล่านะ กูก็ไม่รู้ อืม ก็ว่างั้นแหละครับ <laughs> อยู่แถวนี้โคตรเงียบเลยอะ เงียบจริงอะไรจริง โอ้ย อุ้ยระวังครับเนี่ยคันเนี้ย อืมอืมแรงแรงแรง <laughs> ดีเขาไม่เห็นเราอ่ะ แหม เล่นแล้วสไลด์เลย มาไม่คัน reload เลย reload เลยเร็วอีกคันฟรีๆเลยเนี่ยเพื่อน อีกฟรีฟรีเลยเนี่ยคันเนี้ย โดนไหมวะ เรียบร้อยครับ โอ้โห สองคันนั่นเนาะ เนี่ยมันไม่ใช่วันพันละ one shot เพนเซอร์ เอ วี ซี โอ้เสียดาย เสียดายไม่ทัน มา มารถถังอเมริกา ยิงเร็วๆยิงเร็วๆยิงเร็ว โอ้โห ไม่ทัน มันไม่ทัน เสี่ยงเกินไป ถ้ายิงออกไป B B มา B มา แม่รถถังคันนี้เจ๋งแจ๋วจริงครับ หยุดหยุดหยุดได้ไหมเพื่อนอ๋อหยุดหยุดหยุดก่อน หยุดก่อน อย่าเพิ่งไป หยุดก่อน ได้ละ เสียว B มากเลยนะ B ดันมาไหมเพนเซอร์ สอง เอฟ น่าจะดันมาหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยรถถังญี่ปุ่น เร็วๆเพื่อนเร็วๆ เรียบร้อยครับ โอ้โห กระโดดมาขนาดนี้ บินเลยไหม ตายแล้ว สวยแล้ว ผมสวยแล้ว ผมสวยแล้ว ไม่น่ารอดว่ะ ปืนกลอย่างนี้ เพื่อนช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเพื่อน ช่วยกูหน่อย อย่าใจเย็นพี่ อย่าทำผม พี่ครับช่วยผมนะครับ โอ้ย ถอย ยังไม่พ้น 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 เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เราต้องรีบเปลี่ยนคนนะผม เพราะว่าไอ้ ถ้าคนไปจุกกระสุนตายแล้วเรามายิงสู้อย่างเงี้ย reload นานเกิน เสี่ยงแล้ว เพราะปกติเราก็ reload นานอยู่แล้ว ตายแล้วกะไม่พักใช่ไหม โผล่มาไหม ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน ตายยัง น่าจะตายแล้วนะเนี่ย ชื่อขึ้นแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าขั้นเดียวกันไหม โอ้โห ระเบิดก็ลงจัง ต้องระวังอัตราจรนะผม เรียกปืนโคกได้ไหม มัน มันใหญ่พอไหม เอ้ย มันเล็กพอหรือเปล่า <laughs> ที่จะเรียกอัตจร เอ้ย เรียกว่าปืนโคกยิงมา คงไม่ใช่นะ ก็อัตจรแหละ ขออนุญาตเปลี่ยนคนก่อนนะครับ แม่ สงครามกำลังไปได้ดีนะผมฝั่งเรากำลังได้เปรียบครับ แต่สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะผม เอ้ยต้องไม่ใช่ต้องอย่าเพิ่งนับศพรถถัง <laughs> โอเคเสร็จแล้วได้เวลาลุยกันต่อแล้วพวก รู้สึกว่าด้านหน้าดันมา เอาไอ้สองสอง สองหกกันเลย เอาเร็วเพื่อนเร็วเร็วเร็วแม่งติดวะ แม่งติดเว้ยยิงระบาดไว้ตรงเนี้ย เร็วเพื่อนสงครามไม่ใช่เวลามารีรอนะ แม่งวิ่งพอดีเลย ยิงไม่ได้วะ ไปหน่อยกันนะ นั่นไงนั่นไงคันนั้นอ่ะ โหไม่กล้าขึ้นไปสูงกว่านี้วะเนี่ย ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ขึ้นได้มันตายละ เร็วเพื่อน หยุดหยุดหน่อยเว้ย จะแรงมาไหนโอ้อัตราจรลงหัวอีกแล้ว ไง เอาไงดี ผมเล่นโยกไปทางข้างล่างกัน ขึ้นบนมันอันตรายกันไป รีบลงเร็วรีบลงอย่ายื้อยัก นั่นไงโหเมื่อกี้แม่งเอ้ยไม่ยอมโผล่มา ตายมั้งเนี่ยยัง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 ได้อยู่ ยังได้อยู่ เรียบร้อยไหม โอ้โหเรียบร้อย เต็มหน้าเลยทีเดียว คันนี้ยังหลบอยู่โอเค มาโผล่มาเพื่อนเดินหน้ามาหน่อยตายโอเค ได้เลยเพื่อน เออผมควรไปยึดดีไหม ต้องไปยึดนะเสี่ยงหน่อย โอ้ยช่องแคบทาง A มีนะจุด B อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงจุด B แบบนะหมายถึงแบบแผนที่จัดการในคันนี้ก่อนเลย จัดมัน เรียบร้อยไหมกูแลกกันแลกกันไม่ตายว่ะโอ้โห แต่ไฟไหม้ว่ะไม่ต้องดับนะ ดับดับอยู่แล้วเขาคงดับไปแล้ว นอกจากเขาจะไม่มีครับผม ซ่อมตรงนี้แม่งเลยด้านจัด เครื่องบินมาได้จบเลยนะ เออเขาไม่ตายวะมีถังดับเพลิง เครื่องบินมาลำหนึ่ง ไอ้อยากจัดการในช่องแคบ ตรงแผนที่แมปตรง B มากเลย มันอันตรายนะผม แถวนั้นเพื่อนเราไม่ค่อยมีแล้ว โอเคเรียบร้อยโอ้เดี๋ยวคนเราตายว่ะประเด็น จอดไหมไม่จอดน่าจะวิ่งผ่านไปเลย ยิงได้ไหม ยิงใครวะเพื่อนฮะ ยิงไปอีกนัดแล้วยิงไปอีกนัดแล้ว เรียบร้อยครับโอ้ย นัดแรกโชคดีไปแต่นัดที่สองหวังว่าจะรอด เก็บไปกี่คันแล้ววะเนี่ย กดผิดกดผิด ห้าคัน ถือว่าไม่เลวนะ เป็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนกลอีกแล้วปืนกลอีกแล้วปืนกลอีกแล้ว อืม ใจเย็น เขาเล็งเราอยู่ไหม วัดต้องพอโผล่ไปต้องรีบยิงเลย โอ้เขาเล็งเราอยู่เขาเล็งเราอยู่หลบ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 โอ้แม่งยิงยิงไม่เข้า บี ที ห้าโผล่ไหม ออกมาออกมา จอก็รีบออกมาเลยแล้ว ไม่ไอ เพนเซอร์สอง ซีแม่งอุ้ย ไม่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  ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวเจ้ารถถังคันนี้ก็ขอบอกจากใจจริงเลยผมว่าแรงดีจริงๆนะผมเล่นท้ารถถังนี่ถลายกันเต็มไปหมดเลยนะครับนัดเดียวนี่จอดจริงๆ แต่รู้สึกว่ารถถังเรานี่จะเกาะบางกว่าของญี่ปุ่นที่เล่นไปเมื่อเมื่อ part ที่แล้วอีกนะครับผมคือโดนไม่กี่นัดก็ตายแล้วนะครับ แหม่ ก็ถ้าเกิดอยากให้ลองรีวิวรถถังคันไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมขอบคุณที่เข้าไปรับชมนะครับก็สวัสดีครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's